สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวเครื่องเสียงทุกๆท่านครับ วันนี้พาพี่ๆน้องๆมาชมการรีวิวสินค้ามือสองสวยๆของทางร้าน เอส ซี ที สุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆของทางร้านและรับชมก่อนใครให้กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสสวัสดีทุกๆท่านครับผมสวัสดี พี่น้องชาวเครื่องเสียงไม่ว่าแต่ชาวไทย ชาวลาว พี่น้องชาวกัมพูชา จูงกะกรุบครุบเคนียเนอบาทในโมตีโทยบาท ก็ สวัสดีทุกๆท่านครับผมวันนี้ก็ มาพบกับท่าน อ่าอีกหนึ่งวันครับผมใกล้ปีใหม่แล้ว ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่อุดหนุนสินค้าจากร้าน เอส ที ที สุรินทร์ครับผม ไม่ว่าแต่เป็น Power Amp ไม่ว่าแต่เป็น Mixer ไม่ว่าแต่เป็นโน้ตบุ๊กไม่ว่าแต่เป็นเครื่องเล่นต่างๆหรืออย่างอื่นนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่น ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่อุดหนุนสินค้าของร้าน เอส ที ที สุรินทร์ด้วยดีเสมอมาครับผม ครับวันนี้ก็ พาท่านมา อ่าแปลกแนวครับวันนี้ก็ มาพบกับสินค้ามือสอง ของร้าน เอส ซี ที สุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ครับผมวันนี้เป็นทีวีครับผมวันนี้นำเสนอท่าน ด้วยทีวี มือสอง ตัวนี้เป็นอ่าสมาร์ททีวีนะครับผมเป็นสมาร์ททีวีเป็นระบบดิจิตอลทีวีแล้วเป็นระบบตัวใหม่นะครับเป็น แอล อี ดี ที วี ครับผม เป็นสินค้ามือสองแต่ตัวนี้สภาพเหมือนมือหนึ่งครับผม เหมือนมือหนึ่งจริง แผ่นซีลตัวไอแผ่นพลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้เอาออกนะครับมองเห็นไหมเนี่ยพลาสติกตัวนี้ยังไม่ได้เอาออกนะครับผม ใหม่มากๆเหมือนมือหนึ่งจริงๆครับตัวนี้ตัวนี้ก็พลาสติกยังไม่ได้เอาออกครับ ใหม่มากเลยครับ เอ่อตัวนี้มาพร้อมกล่องครับผม มาพร้อมกล่องตัวนี้เลยนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นด้านในกล่องครับ เป็นด้านในกล่อง ครับ เป็นด้านในกล่องเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผม เหมือนได้มือหนึ่งเลย อันนี้ก็ต้องขอแจ้งท่านก่อนนะครับตัวนี้จะไม่มีขานะครับไม่มีขาด้านล่างไม่มีขาด้านล่างเพราะได้ ได้มาแบบไม่มีขา ตอนนี้ก็ ขอท่านที่พร้อมที่จะไปติดผนังนะครับผมตัวนี้ถ้าท่านเอาไปท่านต้องไปติดผนังเพราะว่ามันไม่มีขาวาง อ่าวางที่ที่โต๊ะหรือวางที่พื้นนะครับ ตัวนี้ให้อ่าขอให้ท่านที่สะดวกที่จะเอาไปติดผนังครับผม สวยตัวนี้เหมือนมือหนึ่งเลย ครับผม เดี๋ยวไปดูภาพกันครับผมไปดูว่าภาพตอนนี้ผมต่อเป็น ยู เอส บี นะครับตัวนี้เป็น ผมต่อเล่นจาก ยู เอส บี ด้านหลังเนี่ย ด้านหลัง เดี๋ยวดูด้านหลังฮะเนี่ย ด้านหลังจะต่ออันนี้ได้นะครับผมต่อเอ่อ ต่อสาย ไอ สัญญาณภาพสามเส้นได้แล้วก็เป็น ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี นี้ก็ดูหนังฟังเพลงได้ ดูรูปได้นะครับ ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็มี option ข้างหลังจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง สอง สองขั้วนะครับสองจุดสามารถต่อได้ อันนี้เป็นด้านหลังครับผม ดูด้านหลังเนี่ยด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลัง อันนี้ผมต่อ ยู เอส บี ไว้แล้วครับผม ต่อ ยู เอส บี ไว้แล้ว นี่ <coughs> ถ้าท่านซื้อไปท่านก็เอาเนี่ย ไปต่อไปซื้อชุดอ่าชุดแขวนนะครับที่ชุดแขวนติดผนังราคาน่าจะประมาณ หกห้าหกร้อยนะครับท่านเอาไปยึดผนังนะ สวยทีเดียวเหมือนได้มือหนึ่ง ครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมเสียบไฟไว้แล้วเดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวเอาลองออนดูนะครับ เดี๋ยวออนดู ออนแล้ว อันนี้อาจจะสะท้อนหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีแสงจากด้านนอก แสงจากนอกๆมันจะสะท้อน ครับมาแล้วขึ้น อ่าขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวดูภาพกันนะครับเล่นผมจะเล่นจาก ยู เอส บี นะครับผมเล่นจาก แฟลชไดรฟ์ ผมเลือกเลือกรีโมทก่อน อ่ามาแล้ว หน้าจอมาแล้ว อ่าเลือก นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเลือกเล่นจาก ยู เอส บี นะครับผม ยู เอส บี เดี๋ยวผมเลือกดีกว่าเลือกภาพทั้งหมดนะครับ อ่าเลือกเป็นวิดีโอดีกว่านะ เพราะแฟลชอ่า ยู เอส บี ผมเป็นวิดีโอนะเลือกเดี๋ยวเลือกวิดีโอให้ดู ครับกำลังโหลดอยู่อันนี้มาแล้ว ครับผมมาแล้ว ต่อไปก็ มาดูนี่ วิดีโอเป็นภาพ โฟร์ เค ครับผม เล่น มาแล้ว ครับ มาแล้วมาแล้ว เหมือนมือหนึ่งภาพ ใสกิ๊กเลยครับภาพสวย เอาเร่งเสียงนิดนึง เวลาเร่งเสียงก็จะขึ้นแบบนี้ฮะ ขึ้นหมายเลขด้านซ้าย เดี๋ยวเร่งเสียงเพิ่มนิดหน่อย อ่าถ้าเป็นแนวถ้า มุมนี้จะไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่ ครับผมครับอ่า ตัวนี้ก็ ราคาขอแจ้งราคาท่านเลยครับผมตัวนี้ราคา ถูกเหมือนเดิมนะครับผมราคาแบ่งปันเอาไปใช้กันนะครับผมปีใหม่เอาไปดูหนังร้องคาราโอเกะได้ครับผมราคาตัวนี้ สองพันเก้าร้อย ครับผมเอาไปเลยครับ สองพันเก้าร้อย ขอท่านขอท่านที่สะดวกโอนนะครับผมไม่มีเก็บเงินปลายทางครับผม สองพันเก้าร้อย ครับผม มีเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับผม ใครไวใครได้นะครับผม สองพันเก้าร้อย เท่านั้นครับผม ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อที่เบอร์โทรหรือว่า ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ครับ ทวนนะครับผม ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ครับผม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ และไม่รับจำปากรับจองปากเปล่าด้วยครับผม ก็ท่านใดที่สะดวกก็ ติดต่อเข้ามาครับผม ตัวนี้เหมือนได้มีหนึ่งเลยมือหนึ่งเลยครับผม ก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะตัวนี้ก็ไม่มีขาแจ้งไปแล้วนะครับไม่มีขา ท่านต้องไปซื้อไอตัว ยึดกับผนังนะประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะครับผมเอาไปยึดผนัง แล้วก็กล่องก็จะเป็นกล่องนี้ครับผมกล่องนี้พร้อมกล่องเลยเดี๋ยวถ้าท่านเอาไปแล้วเดี๋ยวผมก็แพ็คกล่องนี้ส่งไปเลยครับทางจัดส่งเลย ใส่กล่องนี้เลยเพราะกล่องกล่องเดิมของเขาเลยตัวนี้ครับผม ตัวนี้ โอเค ก็วันนี้ก็ คงจะมีแค่นี้ก็ อ่าขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อ๋อคุณเจิญเจริญเนอบานกันเนี่ยเตอเฮ้ยบานกันเนี่ย ตัวแบบโมแบบเตือนตัวแบบเตือนเฮ้ยไงเนี่ยบาท เอากุนเดบานโมมือคลิปมือเนี่ยมือระบอมือซองของ เอส ซี ที สุรินทร์ จะเรียบเรียเฮ้ยบาทบาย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 สวัสดีครับสวัสดีครับ